ครูของใคร ในบรรดาข้าราชการทั้งหลายที่เข้ามานมัสการหลวงพ่อที่วัดหนองป่าพง พวกครูค่อนข้างจะมีภาษีกว่ากลุ่มอื่น หลวงพ่อให้เกียรติแก่เขาในฐานะเป็นผู้สอนคน และแต่ละครั้ง ที่ให้ข้อคิดหรือโอวาทแก่ครู ก็มีทั้งความเข้มข้นและร่าเริง คำถามที่หลวงพ่อถามพวกครูเป็นประจำก็คือ เป็นครูสอนตัวเองหรือสอนคนอื่น แค่นี้ก็ทำให้ผู้ฟังสะดุดใจแล้ว หลวงพ่อเคยเล่าถึงพวกครูที่โรงเรียนเคยพานักเรียนมารับการอบรม เขาบอกว่าเด็กมันสอนยาก และชอบทะเลาะกัน อาตมาก็ถามว่าและพวกครูอาจารย์ในโรงเรียนน่ะ ยังสามัคคีกันดีอยู่หรือ อาตมาถามอย่างนี้ เขาไม่ตอบ อาตมาจึงบอกพวกเขาว่า ที่เด็กๆมันทะเลาะกันนั้นเป็นสิ่งที่น่าให้อภัย ให้อภัยได้เพราะยังเป็นเด็ก แต่ครูอาจารย์ที่ทะเลาะกันอยู่นั้นไม่ควรให้อภัยเลย และท่านก็มักจะสรุปเตือนสติครูอยู่เสมอว่า อย่าเป็นครูสอนแต่ผู้อื่นให้สอนตัวเองบ้าง ครั้งหนึ่งคณะครูจากอุบลราชธานีมานมัสการหลวงพ่อ และขอฟังโอวาท ท่านแนะนำว่าเราควรจะเอาเยี่ยงอย่างพระพุทธเจ้า มีอยู่คราวหนึ่ง พระองค์เทศให้พระภิกษุทั้งหลาย ฟังในที่ประชุม พระสารีบุตรก็นั่งฟังอยู่ด้วย พอพระองค์เทศจบลงจึงตรัสถามพระสารีบุตรต่อหน้าภิกษุทั้งหลายนั้นว่า สารีบุตรที่เราแสดงธรรมให้เธอฟังนี้ เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญา จึงประนมมือตอบว่า ยังไม่เชื่อพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าท่านได้ฟังดังนั้น พระองค์จึงตรัสว่า ดีละสารีบุตร ผู้มีปัญญาไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ เมื่อได้ฟังสิ่งใดแล้วต้องนำไปพิจารณาด้วยปัญญาของตนเองก่อน เมื่อเห็นว่าสิ่งนั้นถูกต้องดีแล้ว มีเหตุมีผลดีแล้วจึงเชื่อ อย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นคนมีปัญญา อย่างนี้เป็นต้น เราสังเกตดูซิว่าพระพุทธเจ้าของเราท่านเก่งขนาดไหน ถ้าเป็นพวกเราทุกวันนี้ ลูกศิษย์ไม่เชื่อเป็นไล่หนีทันทีเลย โกรธเขาเสียแล้ว ชอบจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราทั้งหลายต้องสอนตัวเองด้วย สอนผู้อื่นด้วย เราจึงจะไม่เป็นทุกข์ทรมานเพราะลูกศิษย์เด็กๆ สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน มันคอยจะสู้อาจารย์อยู่เรื่อย ข้อนี้ต้องระวังให้ดี สอนเขาแล้วเราต้องปฏิบัติตัวเองด้วย เด็กเขาก็ต้องการตัวอย่าง เราต้องทำให้เขาดู ไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียว และถ้าเขาไม่เชื่อ เราก็ต้องหันมาสอนใจของเราเอง อย่าไปโกรธเขา นี้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์สอนคนอื่นได้ แต่ถ้าเราเองก็สอนตัวเองไม่ได้แล้ว เราจะไปสอนใครที่ไหนได้ แม่พิมพ์ เราทุกคนเป็นหัวหน้าของคนหลายคน เป็นแบบพิมพ์แม่พิมพ์ของคน ควรจะหันมาหาธรรมะ มาปฏิบัติธรรมะ ประพฤติปฏิบัติตัวเราให้เป็นแบบอย่างของคนทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่พิมพ์สำหรับพิมพ์พระ ใครเคยเห็นไหม พิมพ์เดียวเท่านั้นแหละ เขาทำอย่างดีเลย เขาแกะหน้าตาคิ้วคางให้ดี ไม่ให้บิดเบี้ยวไม่ให้เว้าแหว่ง เพื่อจะอัดพระพิมพ์ให้เป็นรูปงาม เมื่ออัดออกมาก็งามจริงๆ เพราะพิมพ์ดีเพียงพิมพ์เดียวนี้ฉันใด ครูซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของศิษย์และเป็นผู้คนทั้งหลายนั้นก็เหมือนกันฉันนั้น จำเป็นจะต้องทำตนให้งาม อยู่ด้วยคุณธรรมของความเป็นครูเป็นอาจารย์ ควรจะประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย และล่องรอยของผู้นำทางอยู่เสมอ สิ่งชั่วช้ามัวเมาควรจะละออกไปให้หมด จะลงศีลธรรมให้สูงกลับคืนมา ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กๆเขา เด็กนั้นก็เหมือนกับเถาวัลย์นั่นแหละ เมื่อเถาวัลย์เกิดขึ้น ณ ที่ใด มันจะต้องหาต้นไม้ที่จะเลื้อยขึ้นเสมอ ในเมื่อต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ใกล้สัก15 เซนติเมตร ถ้าอีกต้นหนึ่งอยู่ไกลตั้ง10 เมตร คุณว่ามันจะเลื้อยขึ้นต้นไหน มันก็จะเลื้อยขึ้นต้นที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นแหละ ต้นที่อยู่ห่าง10 เมตรโน่น มันคงไม่เลื้อยไปหาหรอก เพราะมันไกลเกินไป ฉะนั้นครูเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดของเด็กๆ ทั้งหลายนั่นเองแหละ เป็นผู้ที่เด็กๆทั้งหลาย จะถือเอาเป็นแบบอย่าง จึงจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการประพฤติจรรยามารยาท เครื่องบำเพ็ญให้เด็กดู อย่าสอนเขาแต่ปาก การยืน การเดิน การนั่ง การเคลื่อนไหวพูดจาอะไรทุกอย่าง เราต้องทำให้เป็นการสอนเขาทั้งนั้น เด็กๆ เขาจะทำตาม เพราะเด็กนั้นไว เขาไวกว่าผู้ใหญ่ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องม้าอาชาไนยของพระราชา เป็นม้าปราดเปรียวว่องไวฉลาด ฝึกง่าย วันหนึ่งเขาเปลี่ยนคนเลี้ยง เพราะเหตุบางอย่าง ทีนี้ก็ได้คนเลี้ยงม้าขาพิการข้างหนึ่ง เวลาแกเดินแกก็จะเดินกระโผลกกระเพลก ม้ามันเห็นทุกวัน ม้ามันไวอยู่แล้ว ต่อมามันก็เดินกระโผลกกระเพลกเหมือนกัน เพราะมันคิดว่าคนเลี้ยงสอนมัน ม้าตัวนี้เลยกลายเป็นม้าไม่งามเพราะขาเสีย เขาก็ไปเชิญหมอมารักษา ให้ยาก็แล้ว ผ่าเท้าหาเสี้ยนหนามออก ให้ก็ไม่มี มันก็ยังเดินกระโผลกกระเพรกอยู่เหมือนเดิม ทีนี้พระโพธิสัตว์มาดูพิจารณาดูโรงม้ากับเครื่องแวดล้อม ดูทุกอย่างแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่เห็นว่าเป็นสาเหตุ ถามหาคนเลี้ยง จึงได้รู้ว่าต้นเหตุมันอยู่ที่นี่เอง จึงได้กราบบังคมทูลพระราชาว่า ขอให้เปลี่ยนตัวคนเลี้ยงเสียใหม่ เอาคนที่เดินขาไม่กระโผลกกระเพรกมาเลี้ยง ม้ามันก็ดูอีก ทีนี้มันเห็นคนเลี้ยงไม่เดินกระโผลกกระเพรก มันก็เลยไม่กระเพก จึงกลับเป็นม้าที่ดีขึ้นมาได้อีก เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ ดังนั้นครูซึ่งเป็นผู้สอนคุณความดีแก่ศิษย์ คือเด็กทั้งหลายจึงต้องประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นคนเลี้ยงม้าที่ดี สอนม้าให้งาม ฝึกม้าให้ปราดเปรียวแข็งแรง ซึ่งม้านั้นก็คือเด็กลูกหลานหวานเครือของเรานั่นเองแหละ ด้วยการหันหน้าเข้าหาศีลธรรมทั้งหลาย เอามาเป็นหลักยึดหลักบูชา จงอย่ามัวเมาบูชาอยู่แต่วัตถุ และความสนุกสนานเฮฮาอื่นใดอยู่เลย ขอจงเป็นผู้ทำหน้าที่ในความเป็นผู้นำสั่งสอนศิษย์ทั้งหลายเช่นเดียวกับพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ที่ได้ทรงดำเนินมาแล้วนั่นเถิด พิสูจน์นักวิทยาศาสตร์ พระอุปถากหลวงพ่อรูปหนึ่งเล่าให้ฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนักวิทยาศาสตร์เข้ามากราบหลวงพ่อ ตอนนั้นผมอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อด้วย เขาบอกพุทธศาสนาไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้ คงจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร วิทยาศาสตร์เขาดีกว่า ทำอะไรเขาก็พิสูจน์ได้เยอะ ทำอะไรออกมาปรากฏให้เห็นได้ พุทธศาสนาพิสูจน์ไม่ได้ หลวงพ่อตอบว่า เฮ้ย เรายังไม่ทันถึงพุทธศาสตร์ก็ได้เว้ย ก็เหมือนกับว่ามือเรามันสั้น แต่รูมันลึกไป เราล้วงมือลงไป มือมันสั้นมันสุดแค่นี้ แต่รูมันลึกเข้าไปอีก เราจะปฏิเสธว่าเอ๊ะ รูมันหมดแค่นี้เอง มันจะถูกต้องตามความเป็นจริงหรือเปล่า ความจริงมือเรามันสั้น เราไม่ได้คิดว่ารูมันลึกเข้าไปกว่านั้น หรือบางทีสายตาของเรามันสั้น เหมือนกับว่าเครื่องบินมันบินไป เครื่องบินนั้นมีอยู่ แต่สายตาของเรามันหมดเสียก่อน ก็เลยไม่เห็นเครื่องบิน แต่เครื่องบินมันก็ยังมี และก็ยังบินไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งปฏิเสธว่ามันไม่มี นี่ก็เป็นกุศโลบาย เขาก็พอเข้าใจ พอรู้ว่าหลวงพ่อตอบได้อย่างไร รู้สึกว่าเขาชอบมาก ฉลาดแต่ไม่เฉลียว บางคนเรียนจนโง่ พูดไม่รู้เรื่องกัน ถ้ามันสูงเกินไป แต่ถ้ามันต่ำลงมา ไอ้ทางสายกลางมันไม่เห็นสักทีเลย เรียนมากๆ จะเข้าใจว่าเราฉลาดหรือ ดูสิฉลาดเกินไปนะ มันก็มีทิฏฐิมานะมากขึ้นมาก เห็นมนุษย์ทั้งหลายไม่ใช่คนสักคน เรามีอำนาจกว่าดีกว่าเก่งกว่า ดูถูกคนไปในตัว ตาสีตาสาก็เหมือนกัน เห็นคนแก่ต่อไปเราก็แก่อย่างนั้น เห็นเด็กมันวุ่นวาย แต่ก่อนเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าเราน้อมเข้ามาพิจารณาตัวเราอย่างนี้ มันก็เข้าใจง่าย ถ้าเราโง่ไม่รู้จัก ก็ค่อยๆเรียนไป อันนั้นคนฉลาดไม่ต้องฟังใครหรอก ครูบาอาจารย์สอน อนิจจังทุกขังอนัตตา เรารู้แต่ว่าเราไม่ทำทั้งนั้นแหละ เรารู้จนตาย จนโง่เท่านั้นแหละ นี้ก็เรียกว่ามันเกิดพอดี คือมันไม่สูงเกินไป มันไม่ต่ำจนเกินไป ถ้าต่ำกว่าคน มันก็เป็นคนไม่พอคน ถ้าสูงกว่าคน มันก็เป็นคน เหลือคนเท่านั้นแหละ หลวงพ่อเคยบ่นว่ามีคนที่มีการศึกษาในระดับสูงมักสอนยาก เพราะรู้ปริญญาตรี มามีกิเลสปริญญาตรีเหมือนกัน รู้ปริญญาโทกิเลสมันก็ปริญญาโท รู้ปริญญาเอกกิเลสก็ปริญญาเอกเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้เรียนเอาออก แต่เรียนเก็บไว้ อีกโอกาสหนึ่งท่านเปรียบเทียบคนที่มีการศึกษาสูงว่า เหมือนอีแร้งบินสูงสูง แต่เวลาหิว จะโฉบลงมากินซากเน่า คือซากหมาเน่า ก็เหมือนกับคนศึกษามามาก ความคิดก็สูง แต่พอตัณหาเกิด จะทำอะไรต่ำๆ เหมือนกับคนไม่มีการศึกษาเลย เบื่อโลก บ้านรับรองที่เรือนชีปล่อยให้ว่าง มีคนถามว่าทำไม ก็เอาไว้ให้คนเบื่อโลกเขาพัก มันจะพังก็ซ่อมมันไว้ เขาเบื่อโลกก็มา ผู้หญิงเบื่อก็มา บางคนเบื่อแรง ไปไม่นานหรอกโยม เบื่อแรงๆ ไม่นานคืนเดียวก็เลยไป ระวังนะพวกเรา อย่าเพิ่งเบื่อปุ๊บปั๊บก็มาเลย ระวังอายเขา ระวังนะ ค่อยๆไป ฉันจะไปพักผ่อนก่อนสักเช้าหนึ่งว่าอย่างนั้นนะ หรือว่า เราจะไปตายข้างหน้าก็ช่างมัน โดยมากมันไม่ตายหรอก อย่าไปว่าฉันไม่กลับ อย่าไปว่าฉันไม่กลับเลย ให้ว่าฉันจะกลับหรือไม่กลับก็ช่างมันเถอะ ให้มันไปคิดดูให้ดีเสียก่อนให้สบายใจ ฉันไปไม่กลับ ตายแน่นอนอย่าไปว่านะ ไปปุ๊บตายแน่ มันคอยจะอดพูดไม่ได้ใช่ไหม พอมันถึงอย่างนั้นปุ๊บ มันอยากพูดให้เด็ดขาดไปเลย พอก้าวออกจากบ้านไปแล้วไม่เด็ดขาดเสียแล้ว ระวังนะจะบาป ฉันจะไปพักที่วัดหนองป่าพงกับหลวงพ่อสัก2 วันหรือ3 วันไม่รู้ว่าอย่างนั้น ฉันไม่ค่อยสบายใจ พูดแค่นี้ก่อนสิ อย่าไปเอาหมดทั้งเปลือกก่อนสิ พูดว่าฉันไม่กลับ ไปแน่นอนเลย เลิกกัน อย่าไปว่าสิ บาปหลายนี้ เดี๋ยวก็กลับไปหรอก อย่าไปเชื่อนะ จิตของเราน่ะ กลัวผี ทุกคนไปวัดหนองป่าพง เข้าไปในศาลาก็ไปดูโครงกระดูก บางคนดูไม่ได้วิ่งออกมาจากศาลาเลย กลัว กลัวเจ้าของ ตัวเอง อย่างนั้นเข้าใจว่าไม่เคยเห็นตัวเราเองสักที ไปกลัวกระดูก ไม่นึกถึงคุณค่าของกระดูก เราเดินมาจากบ้าน นั่งรถมาจากบ้าน ถ้าไม่มีโครงกระดูกจะทำอย่างไร จะเดินมาได้ไหม นั่งรถมาถึงวัดหนองป่าพง พอลงรถเข้าศาลาไปดูโครงกระดูก พอเห็นก็วิ่งออกจากศาลาเลย กลัวโครงกระดูก คนเราไม่เคยเห็น เกิดมาพร้อมกันไม่เคยเห็นกัน นอนเบาะอันเดียวกันไม่เคยเห็นกัน นี่แสดงว่าเราบุญมากที่มาเห็น แก่แล้ว50 ปี 60 ปี 70 ปี ไปนมัสการวัดหนองป่าพง เห็นโครงกระดูกแล้ว นี่อะไรไม่รู้ แสดงว่าเราไม่คุ้นเคย ไม่รู้จักตัวของเราเลย กลับไปบ้านก็ยังนอนไม่หลับอยู่ 3-4 วัน แต่ก็นอนกับโครงกระดูกนั่นแหละ ไม่ใช่นอนที่อื่นหรอก ห่มผ้าผืนเดียวกัน อะไรอะไรด้วยกัน นั่งบริโภคข้าวด้วยกัน แต่เราก็กลัว นี่แสดงว่าเราเหินห่างจากตัวเรามากที่สุด สังขารเกษียณแล้ว คนเราเมื่อแก่ตัวลงมันก็หลงนะ อาตมาพอก้าวเข้า60 ปี มันยังชวนหลงแล้ว เดี๋ยวนี้มันชวนจะหลงแล้วละ บางทีเรียกเณรกอ โดดไปพูดกับเณรขออย่างนี้ บางทีจะเรียกพระกอ โดดไปเรียกพระคอโน่น มันจะเป็นอะไร มันจะฝึกอาตมาแล้วละ มันเกษียณแล้วนะ ในราชการข้างนอก60 ปีเขาเกษียณแล้ว แต่ในด้านธรรมะก็เกษียณเหมือนกัน แต่เกษียณเงียบๆกระซิบเงียบๆมันเกษียณแล้ว เอานี้ไปถึงโน้นเอาโน้นมาถึงนี้ จะไปก็ว่ามา จะไปเอามา ไม่ทันทำไม่พิจารณา แก่มาก็เลยมีความฉลาดมาก ฉลาดในความโง่นั่นแหละ จะไปยุ่งอยู่กับบ้านกับช่องถกเถียงกับลูกหลานอยู่วุ่นวายไม่รู้เรื่อง ถือมั่นถือรั้นถือขลังถือนั่นแหละ ความยุ่งมันเกิดขึ้นมา มันเป็นอย่างนี้ อาตมาเคยเห็นหลายแห่งเพราะเรามันเป็นพ่อแม่เขาเกิดก่อนเขา เลี้ยงเขามา มีความฉลาดมาก ความฉลาดมากเลี้ยงมันไว้มากๆความฉลาดน่ะมันแก่แล้วมันโง่นะ ไม่ใช่มันฉลาดหรอกมันโง่ เลี้ยงมันไปนานๆมันโง่ เถียงเก่ง ไม่ยอมรับความผิด อะไรต่ออะไรมันก็วุ่นวาย ก็ถกเถียงกับลูกหลาน ลูกหลานที่มีปัญญาดีหัวเข้ามันใส เขาขี้เกียจเขาก็หนีไป ยายกับตานี่ก็ยิ่งชนะใหญ่ เราเป็นพ่อเป็นแม่มันแล้ว เด็กๆจะพูดอะไรไม่ได้ ความเป็นจริงมันถูกของเขา แต่ก็เถียง เถียงเขาเอาชนะเขา อันนี้ไม่ใช่ธรรมะ ชวนให้เราหลงแล้วนะ ให้เรารู้จักสังขารอันนี้มันเกษียณแล้ว ตาเราก็เหมือนเก่าไหม หูเรามันเหมือนเก่าไหม ร่างกายเหมือนเก่าไหม กำลังเหมือนเก่าไหม ความจำเหมือนเก่าไหม อะไรมันเหมือนเก่าไหม ทำไมเราไม่ดู จะให้ใครมาเกษียณเราล่ะ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่า อย่าประมาทนะ คนประมาทก็เหมือนกับคนตายแล้ว ฉะนั้นจงอย่าประมาท บางแห่งจนเขาเรียกว่ามันไปไม่ไหวแล้วนี่ พ่อก็มีอำนาจ แม่ก็มีอำนาจ เถียงไม่ได้ ลูกชายลูกสะใภ้ลูกเขย เขามีปัญญานะ เขาค่อยๆบอก แม่ไปอยู่วัดเสียเถอะนะ พ่อไปอยู่วัดเสียเถอะ เขาล่อให้ไปวัด เขาขี้เกียจฟังบ่นทุกวันทุกวันนะ จะไปปลูกกุฏิให้อยู่ในวัด เขาอุตส่าห์ส่งเสียให้อยู่สบาย ดีกว่าจะบ่นจุกจิกจู้จี้อยู่ในบ้าน ให้พระท่านสอน อย่างนั้นสองตายายก็ยังไม่รู้เรื่อง ว่า เขาเอาอะไรมาให้ ทำไม เขาเข้าใจว่า เอาไปวัดไปวาไปทำบุญทำทาน ก็ไปยุ่งกับเขา เขาก็เอาไปไว้เท่านั้นแหละ เอาเข้าไปหาหลวงตาที่วัดนะ อย่างนี้ก็มีให้ระวังให้ดี แก่แล้วไม่รู้เรื่องมันกลับเป็นเด็กอีกนะ เยี่ยวมันก็เหม็นกว่าเก่า ขี้ก็เหม็นกว่าเก่า อะไรก็เหม็นกว่าเก่าทั้งนั้นแหละ เด็กแก่นี่ คนแก่มันเป็นเด็ก ไม่ใช่เด็ก มันเป็นเด็ก